สวัสดีค่ะ ทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้จะชวนทุกคนมาบำรุงต้นพริกนะคะ หลายๆคนที่ปลูกต้นพริกอาจจะเจอปัญหาเดียวกันนะคะ บางต้นติดดอกออกผลดี บางต้นไม่ติดดอกไม่ออกผลสักทีนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือต้นนี้ค่ะ ต่ายปลูกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ต้นก็โตแล้วด้วยนะคะ แต่ว่ายังไม่ติดดอกยังไม่ออกผลเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเร่งเขาให้เขาออกดอกเร็วออกผลเร็วนะคะ วิธีการใช้ก็เป็นแบบปลอดสารพิษเหมือนเช่นเคยค่ะ เป็นวัสดุอุปกรณ์ที่หาง่ายๆได้ภายในครัวเรือนของทุกคนเลย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ของที่ต่ายจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือน้ำซาวข้าวนะคะ หุงข้าวเป็นประจำทุกวันเราก็เก็บไว้นะ วันไหนที่แม่หุงแม่จะเก็บไว้ให้นะคะ วันไหนต่ายหุงเองต่ายก็เก็บไว้เองนะคะ เดี๋ยวต่ายขอเทลงในกะละมังเหลืองเนาะ อ่า น้ำซาวข้าวจะเก็บได้ปริมาณกี่ลิตรก็ได้นะ สองลิตร สามลิตรก็ได้นะคะ เราก็เอามาเทในกะละมังแล้วเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปให้ได้ปริมาณสักห้าลิตรนะคะ ต่ายก็เติมน้ำเปล่าลงไปเลยนะคะ อ่า ให้ได้สักประมาณห้าลิตรเนาะ เพราะว่าในกะละมังเหลืองนี้ถ้าเต็มเนี่ยเขาก็จะสิบลิตรค่ะ ทีนี้ตัวต่อมานะคะ ที่ต่ายจะใช้ก็คือผงชูรสค่ะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้จะช่วยเร่งราก จะช่วยดูแลในเรื่องของรากฝอยนะคะ ให้เขาหาอาหารได้ดีนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องใส่ลงไปด้วยนะ สำหรับต้นไหนที่ไม่ติดดอกออกผลสักที ใช้ตัวนี้ร่วมได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ผงชูรสครึ่งช้อน ใส่ลงไปเลยในน้ำห้าลิตรค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ทุกคนหาได้ง่ายๆในครัวเรือนเลยนะคะ นี่ก็คือน้ำปลาร้าค่ะ จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ทุกคน น้ำห้าลิตรใส่ไปเลย หนึ่งช้อนถึงสองช้อนนะคะ น้ำปลาร้านะคะ เขาก็จะมีทั้งโซเดียม มีโพแทสเซียม มีแคลเซียมเนาะ เพราะทำจากปลานะคะ ปลาตัวเล็กๆ แล้วก็หมักด้วยเกลือนะคะ เขาก็จะได้คุณสมบัติหลากหลายด้านเลยนะ วันนี้แต่ใส่ไปสองช้อนค่ะ นี่ค่ะ และตัวต่อมานะคะที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ คือฮอร์โมนไข่นะคะ ตัวนี้นะทำการหมักครบเวลาแล้วนะคะ หมักเพียงสามวันก็นำมาใช้ได้ ตัวนี้จะมีส่วนผสมของไข่นะคะ ผงชูรสนะคะ ทุกคนคะ ตัวนี้เนี่ยใช้ดีมากๆเลยนะ สำหรับใครที่ปลูกพืชปลูกผักแล้วต้องการให้พืชผักออกดอกออกผลนะคะ ลองใช้ตัวนี้ดูได้เลยค่ะ เขย่าก่อนใช้ทุกครั้งนะคะ ต่ายก็ได้ทำการเขย่าแล้วนะ แล้วก็เทลงไปเลย นี่ค่ะ หนึ่งช้อนนะคะ น้ำปริมาณประมาณ ห้าหก ลิตรนะ ใส่ไปเลยหนึ่งช้อน นี่ค่ะ หมักด้วยไข่ผงชูรสนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ วัสดุอุปกรณ์เตรียมง่ายมากๆเลยนะ ฮอร์โมนไข่นะคะ นี่ลักษณะนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเราก็จะได้ส่วนประกอบของเราทั้งหมดนะคะนำไปราดรดต้นพริกได้เลยค่ะ และก่อนที่เราจะนำน้ำที่เราเตรียมไว้มาราดรดนะคะ ทุกคนแต่อยากจะแนะนำให้ใครที่ปลูกพริกในกระถางเนี่ยได้สังเกตดินที่อยู่ในกระถางของตัวเองด้วยนะคะ ว่ามีการยุบตัวลงไปไหม อย่างกระถางใบนี้นะคะ ดินนะคะควรจะอยู่ขอบนี้เนาะ แต่ทีนี้ดินก็ได้มีการยุบตัวลงไปนะคะ แบบนี้ก็คือควรที่จะเติมดินเพิ่มนะคะ ก่อนที่เราจะเติมดินเพิ่มอีกนะคะ เราก็ควรที่จะพรวนดินเขาก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ดินที่อยู่ล่างๆเนี่ยแน่นจนเกินไปค่ะ พรวนเบาๆนะคะ เพื่อไม่ให้โดนรากฝอยนะ เนี่ยค่ะ ลักษณะนี้เราก็จะเห็นว่าดินเนี่ยขาดไปค่อนข้างเยอะเลยนะ ต่ายก็จะใช้ดินที่ต่ายปรุงไว้แล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ เป็นดินปรุงนะคะ ต่ายใช้ดินถุงแกลบเก่านะคะ ปุ๋ยคอก ขุยมะพร้าว แล้วก็กาบมะพร้าวสับนะคะ ปรุงให้เข้ากัน แล้วก็ทำการหมักไว้เจ็ดวัน หมักด้วย อี เอ็ม นะ หรือถ้าใครมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็หมักด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เติมไป เนี่ยกระถางนี้เติมค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเห็นไหมว่าไต่ตักมาถึงสองตักด้วยกันนะ ยังไม่พอด้วย สามตักเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะอยู่ในระดับที่โอเคนะคะ ดินอยู่ประมาณนี้ อ่า หลังจากนั้นเราก็ราดรดได้เลยค่ะ นอกจากราดรดไปที่ดินแล้วนะคะ ก็ถ้าใครมีเครื่องฉีดพ่นนะคะ พ่นไปที่ใบด้วยค่ะทุกคน อ่า นี่นะคะ แต่วันนี้นะคะ เครื่องฉีดพ่นของต่ายไม่ว่างเลยนะ ทุกคน น่าจะเสียนะคะ ก็เลยต่ายจะขออนุญาตใช้มือพรมเอานะคะ ใช้มือพรมพรมไปที่ใบนะคะ ให้ทั่วๆนะ เนี่ยค่ะ ราดรดในตอนเช้านะคะ ปากใบเขาจะเปิดนะทุกคน แล้วก็จะได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่ค่ะ เนี่ยค่ะ ลักษณะนี้นะคะ ก็จะช่วยบำรุงต้นพริกที่ปลูกในกระถางนะคะ จากต้นที่ไม่เคยออกดอกเลย ยังไม่เคยออกผลเลยนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นก็ลองทำดูนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ